เป็นข่าวร้ายของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่ล่าสุดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับเขาบาดเจ็บและมีรายงานระบุว่าเขาจะไม่สามารถ ลงสนามได้ในเกมรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพนะครับซึ่งเป็นรอบชิงเจอเชลซีก็แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษนะครับเจ็บที่หัวเข่า ซึ่งเป็นข้างเดิมที่เขาเพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับ แล้วลงสนามในเกมเจอเบอร์ลี่ปรากฏว่าเจ็บซ้ำต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปซึ่งมีอาการฉีกเล็กน้อยที่เส้นเอ็นหัวเข่านะครับในระหว่างเกมก่อนหน้านี้คือเจออาร์เซนอล เอฟ เอ คัพ แล้วก็ พักไปสามเกมก่อนกลับมาเจอกับทางเบอร์ลี่แล้วมาเจ็บที่เดิมนะครับทำให้เขาก็จะไม่สามารถลงสนามได้ ในเกมสำคัญเลยครับเกมที่เวมบลีย์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับเกมเจอเชลซี ยังมีโปรแกรมอีกหลายเกมที่เทรนต์นั้นจะไม่สามารถช่วยทีมลิเวอร์พูลได้นะครับในเกมเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์แถมเกมสำคัญกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งหมายถึงการแย่งแชมป์กันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเทรนต์จะลงได้หรือเปล่านะครับเป็นข่าวร้ายมากๆแต่ก็ต้องลุ้นว่าเขาจะกลับมาทันรับใช้ทีมชาติอังกฤษไหมในเกมที่แข่งขันช่วงเดือนมีนาคมเจอบราซิลแล้วก็เจอเบลเยียมนะครับซึ่งตอนนี้เองก็ทางด้าน นักเตะที่ลงสนามแทนที่เขาคือคอนเนอร์แบรดลีย์ก็จะได้กลับมาลงสนามอีกครั้งนะครับต้องดูว่าเทรนต์จะพักนานเท่าไหร่แต่ข่าวร้ายคือเขาจะไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมรอบชิงลีกคัพซึ่งเป็นการลุ้นถ้วยแรกให้กับปีสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปนะครับจะได้หรือไม่แต่วันนั้นจะไม่มีชื่อเทรนต์ลงสนามครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม TNN สปอร์ต นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ให้กับทุกคอนเทนต์ออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่น่าสนใจของทุกรายการเลยครับ